สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องฟอง วันนี้มาทำอะไร
อุ้ยสะอึก
วันนี้มาทำอะไรไม่รู้
มาทำบุญค่ะ
มาทำบุญครับ
บอกป้าป้าเขาหน่อยค่ะป้าป้านานาค่ะมาทำบุญว่าถามน้าอู่ดีกว่าว่าน้าอู่มื้อนี้มาเฮ็ดหยัง
วันนี้มาทำบุญทำบุญอยู่อะไรนะแถวอำเภอบ้านแพงอ่ะ
เออบ้าน
เออมามาบ้านพ่อ
บ้านนาด
ญาติบ้านญาติทางพ่อ
ีจ้ะอืม บ้านเพิ่นสิแบบว่า เนี่ยค่ะ เป็น เป็นบ้านที่แบบว่า
อ้าวก็ขึ้นบ้านอยู่แล้ว
สำหรับเราน่าอยู่เนาะ น่าอยู่เนาะต้องเนาะ เป็นตาอยู่ได้สงบเงียบ
มาเข้าห้องน้ำคน
อืมมาไกลวันนี้
เพื่อนงาน แล้วค่อยมาเอาอีกก็ได้มันหลายอยู่บ่ของ
กี่ร้อยโล โชเฟอร์ กี่ร้อยโล
สองสอง
อุ้ยสองร้อยเลยเหรอ
ร้อยร้อยกว่า
ร้อยกว่าเออดูภูเขา อุ้ยอยากให้เบิ่งภูเขาดิเนาะ เห็นบ่ภูโอ้ยอุ้ยมาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวพาไปดูภูเขาอุ้ยทางไหนวะ เราเห็นแต่สันเขาอะ ปุ๊บ นี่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  นู่นอุ้ยมันเห็นมือเรา เห็นไหมน่ะหลังต้นมะละกอน่ะ <laughs> อยากให้เห็น เออ อยากให้เห็นภูเขานะ อุ้ย
มันคือทรงผมอะไรวะป๊า
บ่เคยมา บ่เคยมา เอาของไปเลยบ่
ฮะ
หาสิมาฮอดจ้ะหากะสิมาฮอดหากะลงรถก็เลย
เออ
โซเล่กันเถียงกันอยู่
แล้วแสนเลย
ได้
อืม ไม่อย่างเถียงอย่างกัน เอาของ เอาของลงอย่า
เครียดกับทรงผมตัวเอง
แล้วจังเอาลงก็ได้
ไปเหี่ยวก็ได้ไป
ไปไปเฮือนงานก่อน มาเฮ็ดบุญจ้ามาเฮ็ดบุญอัน
เอาไปเอาเอา
น้องพ่อจ้ะเพิ่น เฮ็ดบุญ
กดเข้าไปเหรอ
เหมือนประมาณว่าถ้าจะพูดก็บุญร้อยวันเหรอเฮ็ดบุญแจกข้าวเนาะบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นบุญแจกข้าวอันนี้เอาของไปใส่กองบุญ อันติบข้าวแล้วก็หมอนผ้าห่มสองอัน เออ หิ้วไปแหละ
เห็นพ่อผมแล้ว
เอ้ยอันนั้นมาฝากย่าเด้อ อันที่เราห่มเมื่อคืนนะเอาไว้ฝากย่า แต่อันนี้เอาไปใส่กองบุญนะอันเดียว อันนั้นฝากย่า
ขึ้นเนี่ย
เอาขึ้นรถไว้เออ
ก็ฟ้า
เออ เอาไปแค่ใส่กองบุญอันนี้นะ จ้า เอาปิดรถ
ผมแล้วนะ
เออ เอาไปฝากย่า
ต้องพูดก็ได้
ไป เดิน <laughs> ไปเลย เดินอ้อมไปเลย ไป ค่ะ
ไหนอ่ะ
อันนี้ กองบุญเพื่อนจ้ะ ยาย <laughs> ถ่าย จะได้เห็นหน้าครบทุกคน <laughs> ถ่ายวิดีโอ ค่ะ ค่ะ อันนี้ อันนี้โต๊ะทำบุญ
อ่าโต๊ะทำบุญ
โต๊ะทำบุญค่ะเฮ็ดบุญหยังคะมื้อนี้
อ่าบุญทำบุญให้คุณยายอ่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณยายแล้วก็พี่สาว
ค่ะ
อ่า
อ่า โอเค ให้ เอฟ ซี ดู เนาะต่างประเทศเพิ่นก็สิบ่เคยเห็นแบบนี้
อ๋อ
บรรยากาศแบบนี้ คุยพี่ๆที่อยู่อเมริกาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเพิ่นเบิ่งในช่องเฮานะคะ
อ่า อ่า
เออ จะได้เห็นว่าบรรยากาศมันเป็นจั่งซี้แบบเฮ็ดบุญบ้านเฮาเนาะ
อ่า
จ้ะ นี่รูป อันนี้นะจ๊ะ ในงานก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ บ้านเฮาเนาะ เพิ่นก็กินข้าวกินน้ำนะคะ เสียงเพลงก็จะดังหน่อยหนึ่ง ทางพุ้นก็สิเป็นโรง ลังแบบเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารจ้ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ มิติใหม่แห่งการกิน กินอะไรคะ กินแจ่วเพี้ยเหรอ
<laughs> อันนี้อะไรคะ ขนมจีน
เอาขนมจีนทำไมไม่มีน้ำยาค่ะ
เออ แม่อยู่ทางโน้น
ไม่มีน้ำยา ไม่มีลูก
มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นจ้ะ ทางโรงครัวนะ โอ้โฮ ม่วนขนาดจ้ะ พู้นน่ะ เพิ่นสับหมูสับหยัง ต้นไม้มันบังแล้วจ้ะ กินข้าวนะคะ
อ่ะถ้ามันเกินไปก็เอา
<laughs> มีเกินด้วยเหรอ <laughs> ทำบุญมีเกิน <laughs> เพิ่นแลกเงิน
ไม่เกิน อ่าทำบุญไม่เกิน อ่าแรงเงิน
เพิ่นแลกเงินจ้ะ
แรงเงิน
เพิ่นมาเฮ็ดบุญนำเนาะจ้ะ
อ่าคนมาเฮ็ดบุญนำ
ค่ะ
เอาอีกโอ้สองร้อยเนาะ
เออ
แล่มาไป
จดจองเยอะแหละฮะ
ยังบ่ได้ลง <laughs>
แล่มันมันหลายแล่พวกก็เลยเฮ็ดจังซั่น
เอาเรื่องมาเนาะ
ต่อไปสิเอารัศมีเลย
ก็สิมีแค่เว้าเด้อ
รัศมีคำนาน
เออหมู่หกเนาะเขียนตัวหนังสือบ่ได้ดอกเขียนหนังสือบ่เป็นแล้ว
ทำบุญ อืม สวย หนังสือสวย
ช่วยวะแม่สมจิต
หมอนเยอะมาก
นอนเยอะ
หมอนแบบ โอ้ มันเอาหมอนมากินมาทาน
สามร้อยหมอนหน่อยนึง
หนึ่งลูก
หนูเหยียบอะไรมั่งวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขยะ
ขยะ
ครับ ครับ
<laughs>
ครับ
คุณยายมาทำบุญ
คุณยาย
เรามักยาจะขอจากบ้องหน่อย
อ๋อ
เที่ยงในกระเป๋า
อ๋อได้ได้ได้อุ้ยได้ได้
ไอ้
<laughs>
มีเสื้อเสื้อเหล้าเลยลืมซองนะเอาเขียนก่อนไม่อุ้ยลืมซอง
เพิ่นมาเฮ็ดบุญ ตาสะออนเนาะ
อ่า
หนูบ่เคยเห็นเป็นเป็นหลายสิบปีแล้วนะ
เจ้ามา แม่
บรรยากาศแบบนี้อะ เห็นแต่แบบว่ามัน อันนี้มันเป็นประเพณีอะแบบว่า มันเอาของมาทานอะ
ครับ ทำบุญจริงๆได้บ้านเรา
เนาะ แบบทำบุญแบบได้บุญกันจริงๆอะแบบว่าเฮ็ดบุญ
อ่า ทำบุญกันได้บุญกันทั่วหน้า
จ้ะ
มีหมอนเนาะ
ทำบุญทำบุญ ใครมาก็ทำบุญ
สหรัฐผู้เด้อนี่เด้อ ช่องเจ็ดมาเอง
<laughs> ช่องเจ็ดเลย เออดูยาย
วันนี้วันนี้
เดี๋ยวยาย
วันนี้ช่องเจ็ดมาเองเลย
ช่องเจ็ดมาเอง ถ่ายไว้จะได้เห็นทุกคน
ไม่อุ้ยทองไม่ทอง
อยู่ไกลเงินยาก
ไปก็แม่
พี่น้องอยู่ไกลเงินยากนะ
อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีไม่ครบ หลายคน จ้า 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 <laughs> จ้า <laughs> ม เออ ถ่ายไปดู
เต็มเลย
ใช่ ถ่ายไปเบิ่ง
<laughs> ได้ไปเบิ่ง
เออ
บ่เป็นหยังหรอกโควิดนะ ข้าวเย็น
โอ้ คนก็ยัง
อืมยัง
มาทำบุญ
อันของอีแตวเด้อตัวนึงอันเพิ่นฝากมา
แถวอันนี้ดิ
มีซื้ออยู่ดอก
สบาซาบก
จ้าของอีแตวเพิ่นฝากมา
แม่สนี
จ้าของค่อยอันละนีฮะ
ได้เลินหมอนเนาะ
แม่แม่อันนี้จะเออนะ
แม่แบนเนาะครับเอาเด้อเด้อในย่างในกินเด้อ แม่เพชรเนาะ
ไปต่อ
แม่